ครับผมตอนนี้เราก็จะมาดูกันในเรื่องของตัวเจ้า Fortuner สองจุดแปด นะครับ Fortuner Legender สองจุดแปด อ่า ตัวนี้ที่เราเคยติดไว้ว่าเราจะมาลอง test กัน ว่าความอัตราเร่งกับแรงต้นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะลอง test ตัวเรดาร์ไปด้วยนะครับ ว่ามันจะหยุดถึงศูนย์ จริงหรือเปล่า เออ เดี๋ยวเราออกกันเลย ช่วงล่างเนี่ยเหมือนกันเลย ไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมครับ เหมือนกับตัว สองจุดสี่ พวงมาลัยก็น้ำหนักเท่ากันนะต่างแค่แรงเครื่อง รถก็เยอะเป็นปกตินะครับ เส้นนี้ การออกตัวการเหยียบคันเร่งนะครับ ไม่กระโชกโฮกฮาก อยู่ที่เรานะครับ ถ้าเราเหยียบแรงมันถึงจะมา ถ้าเราแบบเริ่มแตะนิดนึงอะ เครื่องยนต์มันฉลาดครับ เดี๋ยวนี้มันรู้ว่าเราต้องการแรงหรือเปล่า ตอนนี้ยังเปิดตัว cruise control ไม่ได้ เพราะว่ารถยังติดอยู่ข้างหน้า เราไม่สามารถเปิดได้นะครับ ต่างข้างหน้าตอนนี้ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งครับ ไม่ได้เหยียบเบรกด้วย ไปแล้วครับ โอ้ โคตรแรง บอกเลยโคตรแรง ยกล้อได้ยกไปแล้วครับ โอ้โห แรงดีจริงๆนะครับ Fortuner Legender สองจุดแปด ครับผม ขับสอง จากเมื่อกี้นี้นะครับ ตอนที่เราเหยียบเนี่ย มันจะมีอาการเหมือนล้อฟรี ทุกคนจะได้ยินเสียง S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  นะครับ นั่นก็คือ ล้อมันพยายามจะฟรีอยู่ เพราะเครื่องมันแรงใช่ไหม แต่พอทีนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าตอนผมถอนคันเร่งแล้วเนี่ย เครื่องมันไม่ยอมลงดึงปึ๊ดเลย เพราะว่ามันจะคอยแบบประคองล้อไม่ให้ล้อฟรีนะครับ อืม มันจะค่อยๆลงอย่างเงี้ย เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เสียการทรงตัวด้วยนะครับ เออ ดี เมื่อกี้นี้เหยียบไปนี่ รู้สึกว่าหน้า หน้ามันอย่างนี้เลยอะ อืม เหมือนหน้าลอยครับ แรงจริงๆครับผม สำหรับใครที่ชอบความเร้าใจนะครับ แล้วก็ชอบพวก รถสไตล์นี้นะครับ สไตล์ออฟโรด รถ PPV รถอเนกประสงค์ ต้องจัดครับคันนี้ Fortuner Legender สองจุดแปด ครับผม จบ